เบิ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้องนี่ หมาขาเป๋ หมาพิการนี่ แพนด้า วันนี้มาจีบสาวนี่ สาวนอนอยู่นี่ เนี่ย เอาแล้วแพนด้า มาจีบสาวครับ เนี่ย มาเฝ้าสาวครับ วนก่อนวน นี่ เข้าอกสาวแล้วครับ นี่ เข้าอกสาวแล้ว แพนด้า หมาขาเป๋นะไปแล้ว นะ หอมแก้มหน่อยสิ ขอหอมแก้มปุ๊กลุกหน่อยดิ ด้า ว่าไงด้า มึงระวังเด้อ เดี๋ยวคู่แข่งมาแล้วมึงระวังเด้อ ไอ้ที่ขาเป๋นั่นก็เกิดจากไปหาสาวเหมือนกันเนี่ย นี่ไปหาสาวเหมือนกัน นี่ก็ยังมีความพยายาม ดูสิ หอมหน่อย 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 หมากระป๋องแป้ง หมากระป๋องแป้งครับ หอมหน่อย หอมหน่อย สาวคำรามใส่ อ้าย ไปกัดผู้บ่าวได้ไงปะ ไปแล้วผู้บ่าว เขากัดได้ยังตามอยู่ได้หนุน ไปแล้วได้หนุน ไปแล้ว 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 ระวังโดนรอบสอง มึงเสียชีวิตเลยนะ ระวังโดนรอบสองเด้อ ชีวิตจะหาไม่นะ ชีวิตจะหาไม่นะ แพนด้า กลับมานี่ แพนด้า กลับมาเนี่ย ปุ๊กลุกมานี่มา ปุ๊กลุกมา ปุ๊กลุกมานี่มา เร็วๆ เข้ามานี่มา ทำไมไม่ชอบนี่ปุ๊กลุก ฮะ ไม่ชอบเหรอ ฮะ โอ้ย ปุ๊กลุกนี่ นู่นนู่น แพนด้าว่าไง หนุ่ม โอ้ย โดนสาวกัดหงายท้องเลยน่ะ มาแล้ว มาแล้ว ยังเจ็บไม่พอจะขออีกสักที มาเลย มาเลย มาเถอะ มาใกล้ๆ เนี่ย แพนด้า มาใกล้ๆ เลย ยังเจ็บไม่พอ เร็วๆ ยังเจ็บไม่พอ ไปกัดหนุ่มทำไมเรา ฮะ กัดหนุ่มทำไม ฮะ ปุ๊กลุก กัดหนุ่มทำไม ไปหาหนุ่มแล้วเนี่ย เร็วๆ เข้า ไปขอโทษหนุ่มก่อนเร็ว ด้ามา มาด้ามา ด้า โอ้ย ไม่ไหวแล้วกูกลับบ้านดีกว่า โน่นไปแล้ว หัวสั่นหัวคลอนนู่น โอ้ย โดนสาวขยำ ห่ามึงเอ้ย